เรียบร้อยครับ การแกะอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับสภาพต้นไม้แบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่า ระบบการจัดส่งก็ ถือว่า ปลอดภัยครับแบบนี้ ปลอดภัยไม่มี ความเสียหายใดๆนะครับ อาจจะ ดูโทรมไปหน่อย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ธรรมดาไม้ที่ เดินทาง สนเกเวเรียนะครับ ดอกสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะต้อง พักฟื้นอีกสักอาทิตย์หนึ่งให้ชินกับสภาพ หรือว่าให้ไม้มันฟื้นก่อน นะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งเป็นจิกเศรษฐีนะครับ เช่นกัน โอ้แต่ดู ต้นใหญ่แข็งแรงนะฮะต้นนี้ แข็งแรงเลย เป็นไม้แดดร้อยนะครับ ชอบแดด แต่แค่ระหว่างนี้ครับ ต้องพักฟื้นก่อน ไม่ว่าจะเป็น ไม้ที่ทนแดดแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้า อยู่ในระหว่างการเดินทางหรือการขนส่งนะครับ หรือ เรียกว่าต้องให้ไม้ปรับตัวก่อน เป็นไปได้ก็ให้อยู่ในสภาพ กระถางในที่ร่มแบบนี้ไป สัก10วันนะครับ20วันแล้วแต่เลยจนกว่าไม้ จะฟื้นฟูแข็งแรงค่อยว่ากันอ่ะโอเคคลิปนี้ เอาไม้มงคลไม้สวยๆไม้แดดนะครับ มาฝากเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ บ๊ายบายสวัสดีนะครับสวัสดีครับ